ผักหวานป่าผักหวานป่าเม็ดผักหวานป่าเมล็ดผักหวานป่าชุดแรกออกแล้วนะครับชุดแรกออกแล้วนะครับราคาปลีกกิโลกรัมละ300ราคาส่งกิโลกรัมละ250ครับตามเบอร์โทรเลยครับพ่อแม่พี่น้องเบอร์โทรต้นคลิปใครสนใจใครอยากได้ติดต่อได้เลยนะครับใครสนใจใครอยากได้ติดต่อได้เลยนะครับผักหวานป่าชุดนี้หมดแล้วหมดเลยครับปี65ครับใครสนใจก็โทรสั่งตามเบอร์โทรได้เลยนะครับโอ้โหนี่พรีเซนเตอร์มาแล้ว <laughs> วันนี้ก็ ผักหวานป่าชุดนี้ออกแล้วครับเริ่มทยอยสุกเริ่ม เม็ดเริ่มเหลืองครับก็ถ้าใครอยากได้มาปลูก ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรต้นคลิปนะครับเป็น ไม่ใช่ของผมแต่ว่าเป็นของคุณย่าผมเองครับก็ใครสนใจเป็นพันธุ์ เป็นพันธุ์ ใบใหญ่ยอดอวบยอดสวยมากใบใหญ่มากครับเป็นผักหวานป่าพันธุ์ที่ไม่ใช่ใบเรียวใบแหลมใบเหลืองอันนี้ก็จะเป็นใบใหญ่ใบจะใหญ่มากแล้วก็ยอดอวบมากก็ใครสนใจก็ลองสั่งซื้อได้นะครับตอนนี้กำลังเริ่มทยอยสุกหมดแล้วหมดเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้นี่ครับตัวป่วนมาอีกแล้วไปแล้วครับทั้งคู่ครับ นี่ครับส่วนของผมที่ผมได้ถ่าย รีวิวเมื่อตอน นี่ครับอันนี้ก็ต้นผักหวานป่ากันตอนนี้ต้นกำลัง วัยรุ่นอยู่ยังสาวอยู่ครับ ออกดอกมาเยอะแยะเลยแต่ว่ามันร่วงหมดฝนตกส่วนทางนู้นพ่อแม่พี่น้องทางนู้นกำลังแทงยอดเยอะแยะเลยนู่นครับ นู่น ต้นหลังบ้านเนาะนะมองไปไกลๆครับแทงยอดสวยเดี๋ยวเย็นนี้จะเก็บครับ ก็ พืชตัวนี้ใครปลูกไว้ในบ้านโอ้โหมีประโยชน์นักเลยครับไม่ว่าจะไว้กินหรือไว้ ขาย อันนี้ครับ โอเคครับผมใครสนใจเมล็ดผักหวานก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ ต้นคลิปนะติดต่อคุณย่าละออทองวิจิตรครับก็โทรไปสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้ก็มีการจัดส่ง จะซื้อปลีกหรือจะซื้อแบบส่งก็ลองสอบถามกับเจ้าของดูวันนี้ก็ผมขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ วัดเรามีปรึง เกลียนว่าโนสารา โดรูโซเซนเรียนนา ปาตานจะเรียนกีตา จับเปียเส้นกรบเรียน ขมาดอยู่สันเกินเมียน ได้แค่น้องอยู่ใจ